ทำการอะไรให้สำเร็จ การที่ใจคิด ให้สมความปรารถนาในสิ่งที่เป็นไปได้และอะไรที่เป็นไปได้ ก็เอาในเรื่องของ ครอบครัวกัน เพราะ เรา ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่เรื่องของความเชื่อของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้น บางสิ่งไม่น่าเชื่อมันก็ เป็นไปได้แต่สิ่งที่น่าเชื่อก็มักจะได้รับความสำเร็จ อันหนึ่งเราก็ขอคิดว่าการครอบครูนั้น เป็นการสร้างสิริมงคลให้แก่ตัวเอง เรื่องอื่นเป็นผลพลอยได้ตามมาภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้น การไหว้ครูทุกวันนี้เป็นการแสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ เพราะว่าครูบาอาจารย์แล้ว ไม่ใช่แต่ถึงว่ามีแต่เพศ พ่อแม่เราคือครูต้นครูคือครูคนแรก ที่ทำสอนให้เราดื่มเรากินเรานั่งเรานอนเราเดินนั่นคือครูต้นหรือครูคนแรกของเราในชีวิต นะครับดังนั้นคุณบิดามารดาคือครูที่ยิ่งใหญ่จริงๆเมื่อโตแล้วเราถึงได้รับการเรียนการศึกษาให้มีครูอนุบาลครูประถม แล้วเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นประกอบอาชีพขึ้นมาได้เราก็มีครูสายอาชีพ เป็นครูเทพครูเทวดาครูพระอินทร์นะครับ ดังนั้นครูนั้น คือผู้ให้
อาจารย์ครับ ครูไหว้ครูครอบครูกับการรับขันนี่
การไหว้ครูกับครอบครู การไหว้ครูคือการสักการะ บูชาด้วย อาทิบูชาในสิ่งที่เรา มีพอเป็นไปได้ การครอบครูคือการที่ครูบาอาจารย์ครอบให้ สิ่งที่เป็นมงคล
ครอบครูนี่คือมีความจำเป็น ต้องครอบ
จะถามว่าความจำเป็นนั้นถ้าสำหรับคนที่เรียนพวกไสยเวท
ปีละ
หรือพระเวททั้งปวง ก็ต้องมีครู ครูที่จะมาคุ้มกันหรือมาให้ ในสิ่งที่ทำให้เกิดความมั่นใจนั่นเอง เมื่อศรัทธาเราเกิดว่าเรามีครูคุ้มตัวอยู่ จึงได้มีการครอบครู นะเพื่อให้เรามั่นใจ เป็นศรัทธาที่เกิดความมั่นใจว่าเออเรามีครูเนาะ ครูได้ช่วยเพราะเมื่อเกิดศรัทธาเกิดความมั่นใจให้สิ่งที่เราทำไปมันก็ประสบความสำเร็จ นี่คือการที่ครอบครูหรือคนที่มีครู แต่คนที่ไม่มีครู ทำอะไรความมั่นใจ ก็ไม่เหมือนคนที่มีครู
ไม่เหมือนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับการรับขันใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับการรับขันการรับขันนั้นความจริงแล้วขันธ์ห้า ถือว่าดีที่สุด ทำไมถึงถึงดีที่สุดเพราะขันธ์ห้านั้นหมายถึงรูปเวทนาสังขารวิญญาณแม้แต่พระท่านก็พูดถึงขันธ์ห้า เพื่อเป็นกรรมฐานเพื่อให้เรารำลึกเสมอว่าตัวเรานั้น มีอะไรอยู่บ้างในตัวนั้นเรามีรูป ซึ่งก็เป็นเป็นนามธรรม นะรูปเวทนาคือความทุกข์สุขของเราทุกวันที่เราใช้อยู่นั่นคือเวทนา นะเมื่อ สัญญาคือความจำ ที่ติดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แม้ในปัจจุบันเราเห็น เราจำได้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานาทีที่ผ่านมา เราจำได้เราทำมาเราเดินมาเราเจออะไรนั่นคือสัญญาเข้ามาเกิดใน สัญญาแปดหยาบๆถ้าสัญญาลึกๆคือ รำลึกถึงอดีตได้ นะฮะ สังขารคือร่างกายของเรา ซึ่งสวยมั่งไม่สวยมั่ง นะนั้นคือให้เราปรง ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณคือจิตตัวรู้ อันนี้ถ้าเรียนลึกในเรื่องของพระอภิธรรมก็จะรู้
ก็บางทีท่าน ผู้ชมแล้วก็หลายๆคนเข้าใจว่าการมาไหว้ครูครอบครูหรือการรับขันเป็นร่างทรงกันทุกคนก็กลัว อันนี้จริงๆแล้วคือการครอบครูเนี่ยถือว่าเป็นความจำเป็นของชีวิตมนุษย์ที่ได้เรียนได้ศึกษาได้มีวิชาความรู้ก็ควรจะไหว้ครูในปีละครั้ง ส่วนรับขันรับร่างองค์อะไรคือไม่เหมือนกัน
ก็จะต่างกันไปคือความจริงเนี่ยทุกคนเนี่ย มีองค์อยู่ในร่างอยู่แล้วองค์เทวดาองค์หมายถึงเทวดาที่รักษาตัว ทีนี้ เทวดารักษาตัวแต่ ติดมาว่าอดีตชาติ เราเคยทำบุพกรรม ร่วมกันมากับท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์แม้แต่ครูบาอาจารย์เรา เคยเคารพสักการะท่านมา เคยติดตามมาด้วยดวงจิตของเราเมื่อมาพบในชาตินี้ สิ่งเหล่านี้ติดตามมา เพราะ เรื่องขององค์นั้น จึงบอกว่า อาจารย์เขาพูดได้เลยว่า เราทุกคนนะ คืออย่าอย่าไปเครียดมากว่าเราจะต้องมีเป็นองค์เป็นร่างทรงคนที่เป็นร่างทรงเพราะว่าเขามีอดีต ที่ผ่านมาในในปัจจุบันชาตินี้ ก็เหมือนกับ ออกมาองค์ในซึ่งถึงเวลาแล้วเขาออกมาสร้างบารมี
ว่ามีการร่วมบุพกรรมแต่อดีตชาติ
อ่ามีการร่วมมาถ้าคนไม่มีบุพกรรมนั้น จะไปเอาองค์ให้ใครมานั้นก็ยาก แล้วก็ในปัจจุบันนั้น ซึ่งมันเกี่ยวกับอดีตมาคือการติด ติดติดตามมา มันเป็นสัญญาลึกๆของคนเรานะ อย่างสมัยก่อน จะไม่เห็นว่าก่อนสองพศสองพันร้อยจะไม่มี องค์เทพเข้ามา พ่อศิวะพระนารายณ์นี้จะไม่มีบทบาท จะมีก็ ปู่เจ้าต่างๆเป็นปู่เจ้าเขาเขียวอะไรหรือว่าปู่ต้นมะขาม ต่างๆนะฮะ ทีนี้ในปัจจุบันในเรื่องขององค์เทพเข้ามามีบทบาทในสังคมของเราขึ้นมานี่ คนเราเมื่อสักการะบูชามากๆจิต ที่คำนึงจิตเหล่านี้ ติดเข้ามา อาจารย์ถึงบอกว่า อย่าไปเครียดมากในเรื่องขององค์ ถ้าเป็นองค์แล้ว จิตเราที่เคยผูกพัน หรือ ไปปรารถนาสร้างบารมีร่วมกับท่านมาเมื่อถึงปัจจุบัน เมื่อเราสร้างสมบารมีพอสมควรแล้วท่านก็จะลงมาสร้างบารมี เพราะว่าในปัจจุบันนั้น คือเป็นการหลงตนมาก อาจารย์ก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าแต่ละคนนั้นก็มีความคิดต่างๆกัน แต่ของเรานั้น ให้เราคิดเสมอว่า ทำความดีไว้ วันหนึ่งวันใดเทวดาหรือเทพเทวาซึ่งเคยซึ่งเรา ตั้งจิตอธิษฐานไว้ หรือแม้ปัจจุบัน บางคนเกิดมา สองพันห้าร้อย ทำไมมีองค์เทพขึ้นมาก็เพราะว่า จิตที่เขาเคยทำ จากอดีตชาติมา ติดตามมาแต่ชาตินี้เขารำลึกนึกถึงบูชาเคารพให้ความเคารพ องค์ต่างๆ ก็มาบางคนไม่ได้นึกไม่ถึง ก็มาไม่ได้เพราะว่าเป็นบุญ
ครับ เป็นเป็นร่วมบุพกรรมกันมาตั้งแต่อดีตชาติก็มาตามมาคุ้มครองรักษา แล้ววันหนึ่งมีโอกาสก็ขอร่วมสร้างบารมีด้วย
ใช่ สำคัญในเรื่องของการเรื่องของสร้าง ทีนี้เรื่องของขันนั้น ขอให้เรารู้บ้างว่า ขันธ์ห้าที่อาจารย์บอกสำคัญที่สุด ขันธ์เก้า ขึ้นมาให้แสดงถึงว่าเราจะต้องปฏิบัติตนให้เป็นเทวดา สมมตินะ จำ เรื่องของขันธ์เก้าหรือว่าเราต้องทำตัวเป็นเทวดา เมื่อเป็นมนุษย์แล้วต้องเป็นเทวดา เทวดาเราต้องรู้จักให้ ต้องรู้จักให้ ต้องรู้จัก มีความเมตตากรุณา แต่หากตกกลายเป็นเรื่องของขันธ์คน อันนั้นถือว่ายากที่สุด มันแล้วแต่สภาพว่า อย่างขันธ์ห้าอันนี้พอจะผ่านนี้ได้ แต่ขันธ์เก้ามาต้องทำตัวให้ดีขึ้นถ้าผิดไปจากเทวดาแล้วเราจะมันก็ไม่เป็นเทวดาก็เป็นอะไรล่ะคน หรือเป็นเดรัจฉาน อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง ถ้าขันธ์สิบหกยิ่ง ประพฤติตัวยากเพราะเราต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เรารับได้ไหม เพราะฉะนั้น ขันธ์ห้าขันธ์เก้าอันนี้ก็ถือว่าดี ขันธ์สามสิบสอง อันนี้ก็คือที่ อาจารย์เห็นเห็นเคยได้ยินมา มันยิ่งเป็นการรักษา อาการสามสิบสองของเรา
ร่างกาย
รักษาอย่างไงรักษาไม่ให้ผิดไม่พลาด บอกว่าขันธ์พรหมนี่ก็รักษายากแล้วต้องมี เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วเราวางได้ไหมจะวางเฉยได้ไหม ใช่ไหม อันนี้เป็นสิ่งที่ยากแค่ขันธ์ที่หกนี่ก็ยากแล้ว เพราะนั้นขันธ์ห้าขันธ์เก้าก็ ถือว่า เลิกได้
อาจารย์มากครับที่ให้ความรู้นะครับ ก็นี่คือความเข้าใจในเรื่องของการไหว้ครูนะครับหรือการรับขันแตกต่างกันอย่างไร และเรื่องขององค์เทพนะครับ เทพรักษาหรือร่างทรงนั้น คืออะไรนะครับ ก็ได้รับความกระจ่างแจ้งนะครับหวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับประโยชน์ ไม่น้อยนะครับจากรายการแรงศรัทธาช่วงของการตามรอยอาจารย์ครับ
แล้วก็อีกนิดหนึ่งเรื่องของงานไหว้ครู การที่จัดงานไหว้ครูนั้น เป็นการแสดง มุทิตาคุณกับครูบาอาจารย์ แสดงความกตัญญูกับครูบาอาจารย์ปีหนึ่งหนหนึ่งเนี่ย เราจะไปไหนมาไหน เราก็ขอครูช่วยเราจะทำกิจการเราเช้ามาแล้วก็ยกมือสิบนิ้ว ขอครูบาอาจารย์รักษาครูช่วย แล้วปีหนึ่งเราจะทำท่านช่วยเราตั้งสามร้อยหกสิบห้าวัน แล้ววันหนึ่งเราจะทำให้กับท่านไม่ได้ นะนี่คือเรื่องสำคัญอันนี้ต้องจัดมีการจัดการไหว้ครู เพราะการไหว้ครูไม่ใช่ว่าอย่างเดียวว่าเราจัดมะพร้าวอ่อนกล้วยขึ้นไปตั้ง แล้วก็ของที่เราทำมา เราเจริญด้วยโภคทรัพย์มาตั้งสามร้อยหกสิบห้าวันเพราะนั้นวันหนึ่งที่เราจะไหว้ครูเราก็จัด นี่แหละครับคือการไหว้ครู ส่วนการครอบครูนั้นก็เป็นเรื่องของ เมื่อเราว่าเสร็จแล้วเราก็ขอปฏิทิให้ครูบาอาจารย์ ท่านมาปฏิทิแม้แต่เรายังไม่ได้เป็นร่างทรงองค์เทพ เราก็ขอความเจริญขอสิ่งที่ดีมาคุ้มตัวเรา เพราะว่าความขาวนั้นคือจิตหนึ่งเรื่องของจิตจะทำให้จิตเราว่าง เพราะเราไม่มี จิตที่เป็นอกุศลเข้ามา เมื่อเป็นจิตเป็นกุศล สิ่งที่ดีๆก็ จะเข้ามาหาตัวเรา นะครับอันนี้เราถึงว่า เรามีระเบียบนิดนึงว่าการที่จะครอบครูเราก็ใส่ชุดขาวนะ มันจะได้หนึ่งคนที่ดูเห็นแล้วก็สบายใจว่าเรามี
โดนคุมโดนคุม เพิ่งออก
เครื่องหมาย ของความดี ทำให้มีสิ่งใดเกิดขึ้น แต่ความจริงแล้วการสร้างดีไม่จำเป็นผู้ใดก็สามารถสร้างดี ครับ สีใดก็ ครูบาอาจารย์ท่านอยู่เบื้องหลังท่านประสิทธิ์ประสาทให้ แต่ตัวเราเองนั้น รับวิชาจากอาจารย์ธงชัยด้วยปาก นะ ด้วยมือที่เขียน นะครับ แต่ทีนี้อาจารย์ไม่รู้ทำไงว่าปู่ท่าน ถึงเวลาท่านก็มา ประสิทธิ์ประสาทพรให้นะ มารับมอบเสร็จแล้วก็ จะสร้างบารมีก็ จะมีที่นั่งให้ท่านนะนะอันนี้ก็ มีร่างปู่อัจโกท่านมานะครับ อาจารย์สัมโพธิท่านก็เดี๋ยวท่านก็มีท่านมีปู่ อัตโก อยู่นะครับขอพรได้ สังขารของท่านก็คือเป็นน้องชายของอาจารย์เองนะฮะ ท่านก็สร้างความดีสร้างบารมีอยู่ที่อยุธยา
อ่าร่วมใจกันนะคะอาจารย์จะเชิญปู่แล้วค่ะ